สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า กรันดุกอองรีแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลักเซมเบิร์กสืบไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรกว่า หก ทศวรรษระหว่างประเทศไทยกับลักเซมเบิร์กได้พัฒนาและเจริญงอกงามมาอย่างมั่นคงกอบกับความร่วมมือที่เจริญก้าวหน้าทั้งในระดับทวิภาคีและภายใต้กรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรป หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยความสัมพันธ์อันใกล้ชิดและช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราจะยังคงมุ่งกระชับความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปอีก ความร่วมมือดังกล่าวยังรวมถึงการพัฒนาศักยภาพความร่วมมือทางการเงินการค้าการลงทุนและเทคโนโลยีอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าสองสี่ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาวครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ณ หอประชุมเอนเซนฮัลเลอร์ลินดาวนอกจากนี้จะทอดพระเนตรคอนเสิร์ตของวงซิมโฟนีออเคสตราเมืองมอนทรีออลและการแสดงเปียโนของนายอเล็กซองกอโดโรณหอแสดงดนตรีเอลฟิลฮาร์โมนี อีกทั้งจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ เช่นพิพิธภัณฑ์ริสคลาเตอร์ โบสถ์นักบุญเกออร์ก ปราสาทฮัมบวร์ก เกโอโทบลินเล อุทยานธรณีโลกยูเนสโก จีโอพาร์คริส พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเคลเซนเวนฮิป ศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวร์ก มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรีย และพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งรัฐไบเอิร์น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดชัยภูมิ วันนี้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานปทุมธานีหนึ่งที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานแก่ราษฎรและเกษตรกร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า รายในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมซึ่งประสบอุทกภัยครอบคลุมพื้นที่เสียหายกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสอง ไร่ มีนายดนุชาสินธวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานพิธี เมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานมาจากโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทานสามแห่งได้แก่โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสระบุรีผลิตโดยกลุ่มเกษตรกรอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจังหวัดเชียงรายผลิตโดยกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก ทุกกลุ่มจะมีคณะกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวดูแลตั้งแต่เตรียมแปลงนาจนถึงการเก็บเกี่ยวมีการตรวจแปลงนาและตรวจสอบพันธุ์ข้าวและมีกรรมการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวร่วมกันตรวจสอบ พันธุ์ข้าวพระราชทานคุณภาพดีนี้จะช่วยให้เกษตรกรที่ประสบปัญหาอุทกภัยได้มีเมล็ดพันธุ์นำไปเพาะปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้เพื่อฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง
ที่ที่ได้รับความพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุ
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ